สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับ NPCPN นะครับผม วันนี้เราจะมา Unbox สมุดสะสมสติ๊กเกอร์ Dragonball นะครับ ครั้งที่แล้วเอาโอเดย่าทำการ์ดพลัง หาไม่มีเลยครับ ในเซเว่นไม่มีสักสาขา แต่ไอสมุดสะสมที่เป็นสติ๊กเกอร์เนี่ย ยังพอหาได้อยู่ ผมได้มา สามกล่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันว่า ข้างในเราจะได้ไง เพื่อเป็นไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมจะแกะ ทั้งสามกล่อง เลยนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมแกะออกมาทั้งสามกล่องแล้ว ได้สมุดสะสมซ้ำมาสองเล่มครับ โอเค เล่มแรกที่ได้นี่เป็น เป็นภาคเซลล์ครับผม นี่ข้างหลัง ข้างในดูข้างในก่อน แวบข้างในประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่ก็คือชุดที่ได้มาทั้งหมดเก้าแผ่น โอเค ครับ สมุดซ้ำที่ผมได้มาซ้ำสองเล่มก็คือ ภาคจอมานบูนะครับ นี่ข้างหลัง แวบข้างใน โอเค แล้วเราก็ได้สติ๊กเกอร์มา แวบหนึ่งใบสองใบ ครับผม เดี๋ยวเราจะลองติดดูนะครับ ครับผมตอนนี้ผมติด เท่าที่จะหมดแล้วนะครับผมได้ประมาณนี้โดยเล่มจอมานบู ได้เบชิต้ากับจอมานบูครับที่ได้มา ข้างหลังนี้รูปหกช่องก็ยังไม่ได้ครับ ข้างหลังล่ะข้างหลังได้ ได้อยู่สามใบครับในหน้าเบชิต้าตัวโกคูแล้วก็ ตรงไหล่ ฝั่งนี้ ส่วนเล่มภาคเซลล์ครับ ภาคเซลล์ ภาคเซลล์ได้ทรังครับได้เซลล์แล้วก็ได้หน้าโกฮังนิดนึงครับด้านหลังก็ได้ ได้เบชิต้านิดเดียวครับ ส่วนสติ๊กเกอร์ที่เหลือ นี่ครับสามแผ่น คงจะเป็นเพราะมันมีทั้งหมดสามเล่มเอ้ยสี่เล่มนะครับที่ให้ ติดสะสมอันนี้น่าจะเป็นภาค ฟิเซอร์แล้วก็ นี่ครับโอ้ของฟิเซอร์เยอะเลยแล้วก็มีของ ก่อนที่จะไป ดาวนาเมกครับเป็นภาค นี่ครับ ภาคแรก นี่นี่ เดี๋ยวจะไปหามาให้ครบนะครับ แล้วก็มีขนมให้อีกสามห่อ โอ้โหไม่รู้อ่ะ รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวจะลองกินดู เพื่อนๆไปหาซื้อได้นะครับตอนนี้ยังพอมีให้ สะสมได้อยู่เซเว่นก็ผมเห็น น่าจะมีละสาขาละประมาณสาม สามกล่องสี่กล่องครับประมาณนี้ครับ NPCP Entertainment ขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับผม วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ